สวัสดีครับกลับมาเกาะติดข่าวสารความเคลื่อนไหวล่าสุดในแวดวงลูกหนังโลกกับ Inside Sports ครับ ยูเวนตุสเตรียมที่จะพิจารณานะครับยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางด้านดูซานวราโฮวิชก็ต้องเรียกว่าเซอร์ไพรส์ทีเดียวครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวนะครับว่าทางด้านยูเว่พร้อมจะขายดูซานแต่ว่ามันมีเงื่อนไขสอดแทรกเข้ามานะครับสัญญาใหม่ของทางด้านดูซานครับ เกือบที่จะย้ายไปอยู่กับทางด้านเชลซีนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา นักเตะวัย 23 ปีย้ายมาอยู่กับทางด้านยูเวนตุส ในเดือนมกราคมเมื่อปีที่แล้วนะครับมาจากฟิออเรนติน่าด้วยราคาค่าตัวทั้งสิ้น 80 ล้านยูโรครับ ฤดูกาลที่ผ่านมานี่ผลงานอาจจะไม่ดีนะครับแต่ว่าฤดูกาลนี้ลงเล่นไปแล้ว 3 เกมนะครับในศึกกัลโช่เซเรียอาทำไปแล้ว 2 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์แหมดูเหมือนว่าจะเรียกฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วหลังจากที่เคยประสบความสำเร็จกับทางด้านฟิออเรนติน่าครับ ตามรายงานข่าวนะครับมีการระบุครับจากทางด้านลากาเซตาเดลโลสปอร์ตสัญญาฉบับปัจจุบันของทางด้านดูซานิจะหมดลงในปี 2026 ยูเว่เตรียมที่จะมีการขยายสัญญาออกไปอีก 1 ปี Sporting Director ของยูเวนตุสนะครับคริสเตียโน กวนตัวลี่เนี่ยครับจะมีการพูดคุยกับตัวแทนของดูซานในเดือนตุลาคมนี้ เหตุผลหลักนะครับในการพูดคุยสัญญาฉบับใหม่เงื่อนไขก็คือว่าจะมีการลดค่าเหนื่อยของเขาลงแล้วก็มีการยืดระยะเวลาออกไปครับ ปัจจุบันนี้ทางด้านดูซานวราโฮวิชรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ปีละ 7 ล้านยูโรนะครับแล้วก็ปีถัดไปนี่ก็จะกลายเป็น 10 ล้านยูโรก่อนที่จะขึ้นไปสูงสุดในปีสุดท้ายอยู่ที่ 12.5 ล้านยูโรครับซึ่งตรงนี้นี่ทางสโมสรยูเวนตุสมองว่าสูงจนเกินไปงั้นเอาวิธีนี้แล้วกันครับขยายสัญญาออกไปนะครับแล้วก็ลดค่าเหนื่อยตรงนี้ลงครับก่อนหน้านี้พวกเขาก็เคยทำแบบนี้มาแล้วนะครับกับทางด้านเชชนีครับ ทางด้านมาร์ตินโอเดกานะครับนักเตะมิดฟิลด์คนสำคัญของอาร์เซนอลนี่ตอนนี้ก็กำลังจะได้รับสัญญาฉบับใหม่กับทางด้านไอ้ปืนใหญ่ด้วยนะครับ นี่ก็ย้ายมาอยู่กับทางด้านอาร์เซนอลนะครับมาในรูปแบบของการยืมตัวตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2021 ครับในยุคของทางด้านมิเกลอาร์เตต้าแล้วก็ปีที่แล้วนี่ก็ก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันทีมตัวจริงนะครับแทนที่ของทางด้านลากาซัตครับสำหรับทางด้านมาร์ตินโอเดการ์ด ฤดูกาลที่แล้วนี่ลงเล่นไปทั้งหมด 37 เกมในพรีเมียร์ลีกครับยิงไป 15 ประตูกับทำได้อีก 8 แอสซิสต์ครับก็สู้กับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้สนุกครับการไล่ล่าคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครับ ฤดูกาลที่แล้วนี่ถ้านับเฉพาะแผงมิดฟิลด์นะครับไม่มีนักเตะมิดฟิลด์คนไหนอีกแล้วที่ยิงประตูได้มากเท่ากันกับทางด้านมาร์ตินโอเดการ์ดในศึกพรีเมียร์ลีกครับอายุ 24 ปีฤดูกาลที่แล้วนี่ก็คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของอาร์เซนอลแล้วก็ติดทีม PFA Team of the Year ด้วยนะครับ ฤดูกาลนี้นี่ออกสตาร์ทไปแล้วทั้งหมด4เกมนะครับมาร์ตินโอเดการ์ดลงเล่นทั้ง4เกมนี่แล้วก็ยิงไปแล้ว2ประตูครับ ตลอดระยะเวลาที่เขาลงเล่นให้กับเดอะกันเนอร์ 110 เกม ยิงไปแล้ว 26 ประตูกับทำได้อีก 15 แอสซิสต์ตอนนี้เหลืออีกแค่ 2 ปีนะครับ สัญญาของเขาก็จะหมดลง เดลิเมลครับระบุว่าอาร์เซนอลครับต้องการที่อยากจะมีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับเขาครับประมาณ 4 ปีก็ได้มีการพูดคุยกับตัวแทนของเขาไปบ้างแล้ว ปัจจุบันนี้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่สัปดาห์ละ 120,000 ปอนด์ครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวหาข้อสรุปนะครับว่าตัวเลขใหม่นี่จะอยู่ที่เท่าไหร่แต่รับประกันได้เลยนะครับว่าน่าจะพุ่งขึ้นไปนี่ สื่อนี้บอกว่าน่าจะประมาณเท่าหนึ่งเป็นอย่างน้อยเลยนะครับนอกเหนือจากทางด้านมาร์ตินโอเดการ์ดแล้วเบนไวท์ครับอีกหนึ่งนักเตะของทางด้านอาร์เซนอลก็คาดว่าจะได้รับสัญญาฉบับใหม่ด้วยครับ โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับศูนย์หน้าของทางด้าน barcelona ได้ออกมาพูดถึงข่าวที่ว่าเขาอาจจะย้ายไปเล่นในลีกของซาอุหรือไม่ก็เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ครับเขาออกมาบอกนะครับว่าไม่มีความต้องการที่จะย้ายออกจาก barcelona นักเตะวัย 35 ปีนี้ก็ย้ายจากทางด้านบาเยิร์นมิวนิกมาอยู่กับ barcelona ด้วยสัญญา 4 ปีนะครับเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว เลวานนี่ตอนที่อยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็ยิงกระฉูดนะครับอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกโหยิ่งทำสถิติเข้าไปใหญ่นะครับทำลายสถิติในศึกบุนเดสลีกาทำลายสถิติของทางด้านแกตมุลเลอร์ครับย้ายมาอยู่กับบ barcelona ด้วยราคาค่าตัว 45 ล้านยูโรแล้วก็ฤดูกาลแรกนะครับลงเล่นในลาลีก้าไปนี่ก็ยิงไป 23 ประตูครับคว้ารางวัลดาวซัลโวสูงสุดครับปีชิชี่อวอร์ดครับเอาชนะคาริมเบนเซม่าไปได้ ตามรายงานข่าวจากทางด้าน Diario As ครับระบุว่าทางฝั่งของซาอุดิอาระเบียนะครับต้องการอยากจะได้ตัวเลวานแต่ว่าตัวเขาปฏิเสธ ผมไม่เคยคิดนะเกี่ยวกับการที่จะย้ายไปเล่นที่นั่นก็คือซาอุผมมีความสุขมากๆกับทางด้าน barcelona กับทีมนี้กับเมืองนี้กับครอบครัวของผมผมแฮปปี้ ก่อนหน้าที่จะเกิดช่วงของการแพร่ระบาดของโควิดตอนนั้นผมก็มีไอเดียเหมือนกันกับการย้ายไปเล่นในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์แต่ว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนใจแล้วนะครับมันยากที่ผมจะจินตนาการว่าผมจะไปอยู่ที่เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์หลังจากที่ผมได้อยู่กับทางด้าน barcelona ผลงานของเขาเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าก่อนที่เขาจะย้ายมาอยู่กับ barcelona เขาเป็นเครื่องจักรดีๆนี่เองแต่ว่าตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วครับตอนนี้เป้าหมายของเขาก็คือไม่ใช่ว่าต้องการอยากทำลายสถิตินะเป้าหมายของเขานะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือช่วยให้ทีมคว้าชัยชนะครับแล้วก็สนุกสนานกับการลงเล่นแต่ว่าอย่าเพิ่งเข้าใจผมผิดนะผมยังคงต้องการที่อยากจะประสบความสำเร็จแล้วก็ยิงประตูด้วยแต่อย่างไรก็ตามตอนนี้คือต้องการอยากจะให้ทีมประสบความสำเร็จมากกว่าครับ ถ้าตัวเองยิงเยอะๆนะครับทำลายสถิติมากมายแต่ว่าทีมไม่สามารถจะคว้าแชมป์ได้มันก็ไม่มีประโยชน์ครับยังไงทีมก็มาก่อนครับ ส่วนนักเตะอีกหนึ่งคนนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับลีกในซาอุดิอาระเบียก็คือโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับแต่ว่าซาลาห์ไม่ได้เป็นคนออกมาพูดนะครับเป็นทางด้านเจอร์เก้นคล็อปครับไม่พอใจผู้สื่อข่าว เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมของทางด้านลิเวอร์พูลนี่ไม่พอใจอย่างหนักนะครับหลังจากผู้สื่อข่าวถามเรื่องอนาคตของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกทีมชาติอียิปต์กับสโมสรในซาอุดิอาระเบียในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมปีหน้า ทั้งที่ตลาดซัมเมอร์เพิ่งจะปิดไปเท่านั้นเองครับ มีหลายๆคนก็ออกมาคาดการณ์นะครับว่าสุดท้ายแล้วยังไงครับลิเวอร์พูลก็ต้องขายโมซาลาห์อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในเดือนมกราคมหรือไม่ก็ในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าครับแต่อย่างไรก็ตามครับแหมการไปถามเจอร์เก้นคล็อปในเวลานี้นี่เจอร์เก้นคล็อปไม่พอใจครับบอกว่าคุณกำลังรอผมเล่นหรือเปล่าเนี่ยคุณไม่สามารถรอจนกระทั่งถึงเดือนธันวาคมเพื่อถามคำถามนี้ได้อย่างนั้นหรอ เราไม่รู้สึกวิตกกังวลอะไรใดๆทั้งสิ้นในเวลานี้นั่นคือคำตอบของทางด้านเจอร์เก้นคล็อปนะครับไม่ห่วงครับเรื่องของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับเพียงแต่บอกว่าไม่ใช่เวลาที่จะมาถามครับแหมตลาดเพิ่งจะปิดเองแท้ๆครับเอาไว้นู่นเดือนธันวาครับค่อยมาว่ากันใหม่อีกรอบนึง ส่วนนักเตะอีกหนึ่งคนนะครับที่เพิ่งจะย้ายไปเล่นในลีกของซาอุจากทางด้านลิเวอร์พูลก็คือทางด้านจอร์แดนเฮนเดอร์สันครับเขาก็ได้ออกมาพูดในหลายประเด็นนะครับก็เลยทำให้มีการวิพากษ์วิจารณ์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนบอลของลิเวอร์พูลนี่ไม่ค่อยจะชอบการให้สัมภาษณ์ของทางด้านจอร์แดนเฮนเดอร์สันสักเท่าไหร่ เจอร์เขาก็ออกมาบอกนะครับบอกว่าผมไม่ได้อ่านบท สัมภาษณ์นะรอบแรกแต่ว่าหลังนั้นผมก็อ่านผมก็โอเคเข้าใจนะเฮนโดเขาพูดความจริงเรามีการพูดคุยกันผมบอกกับเขาว่าผมต้องการที่อยากจะให้เขาอยู่กับทีมแต่ผมก็บอกนะครับว่าแต่ว่าเขาคงจะไม่สามารถลงเล่นได้ตามปกติ ผมไม่สามารถที่จะไปการันตีนักเตะได้หรอกว่าจะสามารถลงเล่นได้50เกมเพราะว่าเรายังไม่รู้นะครับนั่นคือสิ่งที่เขาคงจะคิดว่าเขาอาจจะอยากอยู่ที่นี่ครับแต่ว่าทีนี้คือมันไม่ได้รับการการันตีใดๆทั้งสิ้นสิ่งนี้มันก็เกิดขึ้นกับทั้งทางด้านบินเนอร์รวมถึงทางด้านลูคัสด้วย เขาอาจจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อถ้าหากผมบอกเขาว่าเขาจะได้ลงเล่นแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ผมไม่สามารถที่จะไปการันตีอะไรได้ มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาตัดสินใจย้ายออกจากทีมก็มีนักเตะมิดฟิลด์ตัวใหม่ๆเข้าสู่ทีมเต็มไปหมดนะครับสำหรับทางด้านลิเวอร์พูล เจอร์เก้นคล็อปก็คงรู้อยู่แล้วนะครับว่าโอกาสที่จะใช้งานจอร์แดนเฮนเดอร์สันเหมือนสมัยแต่ก่อนนี่มันก็เป็นไปไม่ได้ครับตัวนักเตะก็รู้ดีครับหลังจากคุยกับเจอร์เก้นคล็อปงั้นย้ายดีกว่า จากนี้ไปนี่ก็ต้องพูดถึง mbappe กับเออร์ลิงฮาแลนด์เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วนี่ก็มีข่าวนะครับจากทางด้านเจนแองเคฟอร์ทอชให้สัมภาษณ์กับทางด้าน ESPN ครับพูดถึงว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่เออร์ลิงฮาแลนด์กับ mbappe นี่เขาจะเป็น teammate กัน มีความเป็นไปได้ครับ ก่อนหน้านี้นี่คือเราอยากจะเห็นทางด้านคริสเตียโนโรนัลโดกับลิโอเนล messi อยู่ในทีมเดียวกัน แต่ว่าเราไม่เคยเห็นนะครับ มันไม่เคยเกิดขึ้น แล้วทีนี้ mbappe กับเออร์ลิงฮาแลนด์แหละเป็นไปได้ไหม มันเป็นไปได้ครับในแนวความคิดของทางด้านฟอชช็อปนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่ามันอาจจะไม่ใช่กับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้มันน่าจะเป็นกับทางด้านลอสบลังกอส มันมีความเป็นไปได้ไหมเออร์ลิงฮาแลนด์จะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดผมคิดว่าพวกเขามีโอกาสนะครับที่จะจบลงด้วยการทำงานร่วมกัน แต่ว่าคงจะไม่ใช่ mbappe ย้ายไปอยู่กับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะผมดูแล้วนี่มันคงจะไม่เหมาะสมกับเรื่องของค่าใช้จ่ายของพวกเขา แต่ว่ามันอีกนานนะครับ 3 ปีหรือ 4 ปี ผมคงจะไม่รู้สึกแปลกประหลาดใจถ้าหากสุดท้ายแล้วเออร์ลิงฮาแลนด์และ mbappe พวกเขาจะมีโอกาสลงเล่นด้วยกันเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าพวกเขาจะไปอยู่ที่ไหน มันอาจจะเป็น Light Blue ก็คือทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้หรืออาจจะเป็นทางด้านเรอัลมาดริดก็ได้อะแต่ว่าเขาให้เครดิตทางด้านเรอัลมาดริดมากกว่านะครับ จริงๆแล้วนี่แผนงานของทางด้านฟลอเรนติโน เปเรสก่อนหน้านั้นก็คือเอาเออร์ลิงฮาแลนด์นี่มายืนคู่กับ mbappe นะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้เอาทีละ step ก่อนครับ เอา mbappe ให้มันได้ก่อนแล้วกันครับ แล้วหลังจากนั้นนี่ก็ค่อยไปดูเรื่องของเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับ อาจจะมาทั้งสองคน อาจจะมา1ใน 2 หรืออาจจะไม่มาทั้งคู่เลยก็ได้ครับ มันสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ทุกอย่างครับ แล้วก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ